สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ผมจะมาสอนสูตรตีบ้านเลเวล10นะครับ โดยสูตรนี้จะใช้ฮีโร่ทั้ง2ตัวนะก็คือ King กับ Queen นะครับ อันนี้ผมเป็นฮีโร่เลเวลตันแล้วนะครับ ที่บ้านเลเวล10นะ ก็เดี๋ยวผมอาจช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็เดี๋ยว เป็นสอนสูตรตีไปก่อนนะ ด้วยสูตรแรกเนี่ยผมใช้เป็น golem 2ตัวนะครับ แล้วก็แม่มด10ปาหิน10นะครับ น้ำยาผมจะใช้เป็นน้ำยาฮิว2ขวดนะ น้ำยาม่วง2 แล้วก็แช่แข็ง3 ขอในปราสาทแคนอีก1ขวดนะครับ น้ำยาแช่แข็งนี่อาจจะลดไปสัก1ขวดแล้วเอาเป็นน้ำยาพิษมาแทนก็ได้นะ แต่ว่าสูตรนี้บางทีเราใช้บุกปล้นนะครับ บางทีมันอาจจะไม่เจอทหารเฝ้าแคลนนะ ก็เลยบางทีเอายาพิษมามันก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรนะ เลยเอายาแช่มาดีกว่า ส่วนในทหารในปราสาทแคนขอเป็นรถท่อนซุง1นะครับ แล้วก็ ยาแช่แข็ง1ขวดนะ เลเวลตามนี้เลยนะครับเลเวลสูงสุดนะที่จะขอได้ของบ้านเลเวล10 ส่วนทหารนะเป็นปาหิน5ตัว แล้วก็อาจจะเป็นยักษ์1ตัวมาก็ได้นะครับ หรือใครจะเอาแบบผมก็ได้นะ เป็น super goblin นะครับ เพื่อไว้ช่วยตีบ้านนะ แล้วก็ระเบิดมันไม่ได้มีผลแตกต่างอะไรกันมากเท่าไหร่นะสำหรับทหารแต่หลักๆก็ใช้เป็นปาหินแหละ ก็ผมได้โจมตี wall ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมา replay ให้ดูคร่าวๆนะว่าผมโจมตีประมาณไหนนะครับ โดยหลังแรกผมไปโจมตีหลังที่ 20 นะครับ มันเป็น บ้านเลเวล10เนาะ แต่ก็อาจจะเป็นบ้านเลเวล10ที่ยังไม่ได้ตันนะครับ แต่มี ป้อม Inferno น่าจะตันทั้ง2ป้อม แล้วก็เป็นป้อม Inferno หลายเป้าหมายนะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆข้ามรับชมกันแล้วอย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ โดยสูตรนี้มันจะเก่งกับป้อม Inferno เป้าหมายเดี่ยวนะ แต่หลายเป้าหมายเราก็ยังสามารถที่จะโจมตีได้เหมือนกันนะครับ เริ่มมาให้เราเลือกทางที่จะเข้านะ ผมแนะนำให้เข้าเป็นหน้ากระดานนะ สมมุติว่าเพื่อนๆจะเข้าทางด้านซ้ายก็เป็นหน้ากระดานฝั่งซ้ายนี้นะ หรือฝั่งขวาก็ได้นะ ทางที่ไม่ควรที่จะเข้าสำหรับสูตรนี้ก็คือมุมแหลมนะ เพราะบางทีอาจจะทหารมันอาจจะออกข้างนะครับ เป็นหน้ากระดานไปทหารมันจะเดินตรงเข้าไปเป็นหน้ากระดานประมาณนั้นนะครับ นี่ผมก็เลือกทางที่จะเข้าอยู่นะ ก็ผมน่าจะเข้าฝั่งที่มี Archer Queen นะ แล้วก็เดี๋ยวปราสาทแคลนค่อยกำจัดมันช่วงหลังก็ได้นะ ก็ลง golem ไปก่อน2ตัว แล้วก็อาจจะลงแม่มดไปเลยก็ได้ หรือเป็นแบบผมก็ลง รถท่อนสูงไปตรงกลางนะครับ ลง golem กระจายกันหน่อยนะ แล้วจากนั้นลงแม่มดเป็นหน้ากระดาน ไม่ต้องติดกันมากนะ แล้วก็ลงปาหินทั้ง10ตัวเป็นหน้ากระดานไปนะ ลง Barbarian King เข้าไปนะครับ ส่วน Archer Queen ผมจะยังไม่รีบลงนะ ผมจะรอให้ชัวร์ว่าข้างๆมันอาจจะโดนตัดขอบหมดแล้วนะ เพื่อป้องกันไม่ให้ Archer Queen ออกข้างนั่นเองนะ เพราะว่า Archer Queen เป็นตัวที่สำคัญมากในการกำจัดทหารเฝ้าแคลนนะ เพราะว่าบางทีอาจแม่มดเรากำจัดได้ไม่ทันมันก็จะทำให้ทหารเราตายไปเยอะนะครับ ประมาณนั้น นี่พอผมเห็นว่าข้างๆเรียบร้อยแล้ว ผมก็ลง Archer Queen เข้าไปเพื่อเข้าด้านในนะ ก็สำหรับน้ำยาฮิลกับน้ำยาม่วง อย่างละขวดแรกนะ อาจให้เพื่อนๆลงไปช่วงที่ Archer Queen กับปาหินชุดแรกเราเข้าไปเลยก็ได้นะนี้ผมก็แช่ไปที่ป้อม Inferno เป้าหมายหลายเป้าหมายสัก1ขวดนะ เพราะว่า ถ้าปล่อยให้มันช็อตนะเดี๋ยวมันจะช็อต กระดูกตายไปหมด แล้วก็อาจจะ ช็อตพวกแม่มดตายด้วยไปเลยนะผมก็เลยแช่แข็งมันไปหน่อยนี่ลงยาฮิวยาม่วงไปอย่างละขวดนะ แล้วก็ลงยาแช่แข็งไปที่ฐานในปราสาท clan นะ อาจจะใช้น้ำยาพิษก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆพกน้ำยาพิษมาแทนน้ำยาแช่แข็งสักขวดหนึ่งนะครับ นี่นะ แล้วเดี๋ยวรถแตกออกมานะก็จะมีปาหินในปราสาท clan นะ ผมก็ลงน้ำยาฮิวต่อไปนะ ลงยาม่วงต่อไป แล้วก็ยาแช่ไปที่มังกรไฟฟ้าอีกสัก1ขวดนะ มันก็เหลือน้ำยาแช่อีกตั้ง1ขวดนะ ก็แช่ไปที่ Inferno นะ ก็สำหรับน้ำยานะก็เลือกลงได้ตามสะดวกนะ ถ้าโจมตีบ่อยๆ เดี๋ยวมันจะเริ่มรู้เองนะว่าเราจะลง กับสิ่งก่อสร้างอะไรนะ ผมก็แนะนำยาแช่ก็ลงใส่พวก Inferno หลายเป้าหมายนะ แล้วก็เป็นพวกป้อมพ่อมดนะที่มันโจมตีเป็นหมู่นะครับ ถ้าเจอ Inferno เป้าหมายเดี่ยวก็อาจที่ช่วงที่มันช็อตไอ้พวกกระดูกอะเราก็ยังไม่ต้องแช่มันก็ได้ แต่ช่วงไหนที่มันเริ่มมาช็อต Queen นะ ก็ค่อยแช่มันก็ได้ประมาณนั้นนะครับ ว่าถ้าเป้าหมายเดี่ยวมัน กำจัดไอ้กระดูกไม่ทันอยู่แล้วนะ มีออกมาเยอะมากนะ มันต้องค่อยๆยิงใส่ทีละตัวทีละตัวนะ ส่วนหลังที่2ผมก็มาโจมตีบ้านหลังที่19นะครับ เนื่องจากไอ้แปลนเนี่ยมัน Inferno มันอยู่แบบนี้นะ ความจริงเราจะเข้าด้านนี้ก็ได้นะด้านบนนะเพื่อกำจัด Inferno ไปนะ แล้วก็มันเป็น Inferno หลายเป้าหมายซะด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่าลงมาเข้าทางด้านล่างดีกว่านะ เพื่อเข้าให้รถท่อนสูงมันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะ เพราะว่าถ้าแปลนไหนที่เขาอาจจะจัดบ้านไว้ใกล้กำแพงฝั่งที่มันอยู่ใกล้กว่านะแบบเนี้ยอย่างสมมติเราลงรถท่อนสูงมาฝั่งเนี้ยมันก็จะเจาะกำแพงได้นิดเดียวนะ พอมาถึงบ้านมันก็แตกไปแล้วนะ ก็มันจะเข้าทางแปลนที่เขาจัดนะ เราก็อย่าไปเล่นตามเกมเขานะ เราก็เข้าทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราต้องคิดให้ออกนะว่าแปลนแบบพวกเนี้ยมันจัด อยากให้เราเข้าทางไหนเราก็ไม่ควรที่จะเข้าทางที่เขาอยากให้เราเข้านะ เพราะว่าเราอาจจะเข้าทางนั้นมันอาจจะโจมตีได้ไม่ค่อยดีนะครับ เราก็ต้องมองให้ออกนะ นี่ก็ลงเหมือนเดิมนะ ก็ลงโกเลมไปเลย2ตัวทางด้านซ้ายขวานะ แล้วก็ลงรถท่อนสูงเข้าไปนะครับ นี่ผมก็จะเข้าไปกำจัด Archer Queen นะ แต่ว่าถ้าแปลนไหนที่เขาอาจจะวางป้อม Inferno อยู่ในทางผ่านที่เราจะยิงรถท่อนสูงเข้าไปก็ดีเลยนะ แบบนั้นเราสามารถที่จะเลือกยิงป้อม Inferno ให้แตกไป1ป้อมด้วยรถท่อนสูงเราได้นะครับ นี่นะผมก็ลงแม่มดตามไปเป็นหน้ากระดานนะ ตามด้วยปาหินนะครับเป็นหน้ากระดาน แล้วก็เดี๋ยวลง Barbarian King Archer Queen ก็รอรอบข้างมันแตกหมดนะ นี่เดี๋ยวป้อมนี้แตกผมก็ลง Archer Queen ไป มันจะเข้าด้านในนะ ก็ทหารเฝ้า clan ออกมาแล้วนะครับผมก็ลงน้ำยาฮิลกับน้ำยาม่วงดักหน้าไปเลยก็ครอบคลุมปาหินกับ พวก แม่มดแล้วก็ Archer Queen ของเรานะที่แช่ไปที่ ทหารเฝ้า clan นะครับสำหรับน้ำยาแช่แข็งเรามาเพียบนะไม่ต้องกลัวทหารเฝ้า clan เลยนะสำหรับสูตรนี้ ก็ลงยาฮิวไปอีกขวดหนึ่งนะลงยาม่วงไปขวดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมันจะไปหนักช่วงท้ายนะเพราะว่ามันจะเจอป้อม Inferno 2ป้อมช่วยกันช็อตนะครับช่วยกันยิงนะ ก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องแช่ไปที่ป้อม Inferno นะก็แช่ไปคู่กัน2ป้อมนะแล้วก็แช่ไปอีกขวดหนึ่ง แต่แม่มดกลุ่มนี้น่าจะตายหมดนะเพราะว่าน่าจะโดนป้อม Inferno มันยิงตายหมดเนี่ยมันยิงเห็นไหมครับสูตรนี้กระดูกมันจะแพ้ Inferno หลายเป้าหมายนะมันจะยิงหายตายไปเร็วมากนะแล้วก็ มันจะเข้าถึง แม่มดเรานะแม่มดเสกลูกน้องไม่ทันนะครับแต่ถ้าเป็นป้อม Inferno เป้าหมายเดียวสบายนะสำหรับสูตรนี้ แต่อันนี้ผมไม่ได้เข้าทาง Inferno ด้วยแหละมันก็เลยแต่มันก็ยังโจมตีได้อยู่นะครับ ก็ลองโจมตีดูเรื่อยๆนะบางทีอาจจะไม่ได้3ดาวอาจจะได้2ดาวประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าโจมตีบ่อยๆเราเริ่มชินนะ โอกาสที่จะ3ดาวมันก็จะมีสูงนะเราใช้ฮีโร่ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปโจมตีสดให้ดูแล้วกันนะครับว่า จะเข้าทำยังไงนะสำหรับสูตรนี้ ก็อาจจะเน้นโจมตีบ้านเลเวล10ด้วยกันนะเพราะว่าผมคิดว่าเกมเนี่ยเราโจมตีบ้านเท่ากันแล้วได้3ดาวก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ บางทีเราอาจจะไปโจมตีบ้านสูงกว่ามันโอกาส3ดาวมันน้อยนะมันเป็นไปไม่ได้นะถ้าเจอบ้านตันถ้าเขาจัดดีนะแต่ถ้า เป็นบ้านที่มันเพิ่งขึ้นหรือบ้านข้ามก็อาจจะ3ดาวได้นะครับก็สูตรนี้ก็ยังคงใช้ได้อยู่นะนี้มันเป็น Inferno เป้าหมายเดียวนะแล้วก็เลเวลน้อยก็เลยยังไม่เข้าดีกว่านะครับ ไปหาต่อไปดันเจอแต่บ้าน11นะนี่ผมก็ลดถ้วยลงมาแล้วนะ ก็ยังคงเจอบ้าน11อยู่นะครับ บ้าน11ผมสูตรนี้ก็โจมตีได้2ดาวได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นบ้านตันๆอ่ะโอกาส3ดาวมันไม่ค่อยมีนะ เพราะว่ามันมี ป้อมที่มากกว่าบ้าน10นะแล้วก็มีป้อม EC ด้วยนะครับ หลังนี้ มี Archer Queen ไม่ได้อัปเกรดนะผมเข้าเลยแล้วกันมันจะได้ไม่เสียเวลานะ ก็เลือกทางที่จะเข้ามันเป็น Inferno เป้าหมายเดียวนะผมก็จะเข้าทางด้านขวาล่างนะครับเข้าไปกำจัด Archer Queen หรือผมจะเข้าด้านขวานี้ดิโอเคผมเข้าทางที่จะทำลาย Inferno ไปสักหนึ่งป้อมแล้วกัน โอเคลง Golem ไปแล้วก็เลือกลงโรทอนซุงไปเลงมุมดีๆนะให้มันยิงเข้าไปทำลาย ป้อม Inferno ไปเลยนะครับ ลงแม่มดไปหน้ากระดาน ตามด้วยปาหิน ไปหน้ากระดาน ก็ Barbarian King นะ แต่ผมลงไม่เป๊ะฮะมันไม่โดนไอ Inferno นะ โอเคลง Archer Queen เข้าไปเพื่อเข้าด้านในนะครับเดี๋ยวลงแช่แข็งไปที่ทหารเฝ้า clan นะลงยาฮิลแล้วก็ลงยาม่วงให้ครอบคลุม Archer Queen ไปด้วยนะเดี๋ยวจะแช่อีกขวดหนึ่งที่ทหารเฝ้า clan นะ นี้ปาหินเราก็แตกออกมาจากรถนะเราลงยาฮิลแล้วก็ยาม่วงไป แล้วเดี๋ยวยาแช่แข็งอีก2ขวดเราจะแช่กับป้อม Inferno ก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันช็อตลูกน้องนะอันนี้มันช็อตปาหินละก็แช่ไป ถ้ามันช็อตกระดูกเรายังไม่ต้องแช่ก็ได้นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะแช่ไปที่ป้อมพ่อมดนะ แช่ไป นี้ Archer Queen เราก็ยังไม่ได้ใช้ความสามารถเลยนะครับเราไปใช้ตอนหลังก็ได้นะหรือไม่ต้องใช้ก็ได้สำหรับสูตรนี้ก็ มันสูตรนี้มันจะเก่งเพราะว่ามันเน้นเสกลูกน้องออกมาเยอะๆจนป้อมการป้องกันมันยิงไม่ทันนะแล้วยิ่งเป็นป้อม Inferno เป้าหมายเดียวก็ยิ่งสบายนะครับแต่มันอาจจะ เวลาโจมตีป้อม Inferno หลายเป้าหมายแล้วเราทำลายมันไม่ทันก็อาจจะมีโอกาสได้2ดาวแต่ก็น้อยนะส่วนใหญ่มันก็3ดาวแหละเพราะว่าเรามีฮีโร่มาโจมตีด้วยนะครับ ผมจะขอทหารหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปโจมตีสักรอบหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเมื่อกี้ดูไม่ทันก็ลอง replay ดูได้นะ ก็เมื่อกี้ก็มีทหารเฝ้า clan ด้วยนะก็ถือว่าแจ๋วนะครับเพราะว่ามาโจมตีแล้วก็ ให้ได้ดูนะว่าสูตรนี้มันใช้ได้นะเวลาเจอทหารเฝ้า clan ก็ใช้น้ำยาแช่แข็งนะหรือใครอาจจะอยาก slow ทหารหน่อยก็เอาน้ำยาพิษมาสัก1ขวดก็ได้นะครับแต่บางทีถ้าเราปล้นมันไม่ค่อยเจอทหารเฝ้าหรอกส่วนใหญ่นะโจมตีสัก10รอบอาจจะเจอเฝ้าสัก2รอบนะครับ ก็เลยบางทีน้ำยาพิษเอาไปก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้อะไรนะอาจจะไปใช้ slow Archer Queen ก็ได้นะ แต่ผมส่วนใหญ่ผมไม่ได้ใช้หรอก ส่วนใหญ่ยาพิษจะเอาไป slow ทหารเฝ้า clan มากกว่านะครับ นี่ก็เป็นบ้านเลเวล10มา Queen เลเวล35แปนนี้ไม่ค่อยแข็งนะ แปนนี้มันเป็นแปนที่แน่นนะสูตรนี้ก็จะยิ่งชอบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปเลยแล้วกันเข้าไปทางที่จะทำลายป้อม Inferno เป้าหมายหลายเป้าหมายนะถ้าเจอแบบนี้นะเจอ Inferno เป้าหมายเดี่ยว1ป้อมแล้วก็หลายเป้าหมาย1ป้อมถ้าเราจะยิงทำลายด้วยรถท่อนซุงเราควรที่จะทำลายป้อม Inferno หลายเป้าหมายนะครับโอเค ก็ผมลงทางด้านขวาไปเลยนะครับ เพื่อเข้าไปทำลาย Inferno นะลง Golem ไป2ตัว ลดท่อนซุงไปรอบนี้น่าจะโดนแล้วแหละไม่พลาดแล้ว แต่นี้ก็เป็นการเข้ามุมแหลมนะมันก็จะต้องลงดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยว Queen ออกข้างนะ ลงปาหินลง Barbarian King เข้าไปแล้วเดี๋ยวพอ ข้างๆเก็บขอบไปหมดแล้วก็ลง Archer Queen เข้าด้านในนะนี่น่าจะไม่มีทหารเฝ้า clan นะครับ ก็เดี๋ยวมีซะด้วยฮะ เมื่อกี้บอกไม่มี Archer Queen ผมก็เข้ามาแล้วก็ลงยาม่วงยาฮิวไป เดี๋ยวจะแช่ไปอีกขวดหนึ่งที่ทหารเฝ้า clan น้ำยาแช่มันเยอะนะครับทหารเฝ้า clan ทำอะไรไม่ได้นะ โอเคลงยาฮิวยาม่วงไปอีกขวดหนึ่ง ก็แช่แข็ง2ขวดที่เหลือก็เอาไปใช้กับป้อมที่มันโจมตีเป็นวงกว้างนะอย่างป้อมพ่อมดนะครับ ก็รอให้ ป้อมพ่อมดมันยิงมาที่ ปาหินแล้วก่อนก็ได้ค่อยแช่ก็ได้นะอันนี้ก็แช่ไปเลยก็ได้มันเหลือนะแช่ไปขวด นี่ความสามารถของ King กับ Queen ยังไม่ได้ใช้เลยนะนี่มันเป็นแปลนแน่นนะพอเป็นแปลนแน่นปุ๊บอะมันทำให้พวกเวลาลงน้ำยามันครอบคลุมมากนะครับ ลงยาม่วงยาฮิวไปนี่มีประสิทธิภาพมากนะแต่มันก็ อาจจะ ถ้าลงไม่เป็นนะลงทหารแบบหัวกักทหารก็อาจจะแพ้นะสำหรับแปลนกว้างแปลนแคบนะถ้าเป็นแปลนกว้างมันก็อาจจะ ป้อมโจมตีไม่ค่อยพร้อมกันนะแต่แปลนแคบมันก็จะโดนป้อมระดมยิงพร้อมกันแต่ถ้าลงน้ำยาแช่น้ำยาฮิลอะไรพวกเนี้ยยิ่งลงยาแช่นะครับมันก็จะโดนหลายป้อมนะประมาณนั้นนะครับถ้วยผมขึ้นอีกละ ก็เรียบร้อยกันไปนะสำหรับสูตรนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะผมว่าเล่นได้อยู่นะถ้าใครอาจจะ King Queen หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ยังคงที่จะเล่นได้นะแต่ถ้าไม่มี King Queen นะก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ ก็เนื้อหาในคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงถ้าเพื่อนถูกใจฝากกดถูกใจคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีสูตรอื่นๆมาลงให้ดูกันอีกนะก่อนที่จะขึ้นบ้าน11นะตอนนี้ผมก็ทหารยังไม่ตันนะฮีโร่ตันแล้วแหละถ้าทหารตันผมจะขึ้น11เลยก็ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปบ่าย 3 โมงสวัสดีครับ